สวัสดีครับวันนี้บ่าวต้นนะครับ คนไทยบ้านนะครับพามาอยู่ที่สวนสาธารณะนะครับหนองกวางดีดนะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งสวนสาธารณะนะครับหนองกวางดีดนะครับเข้าได้สองทางนะครับ ก็คือทางด้านหน้านะครับที่เป็นทางเข้าแล้วก็ทางด้านหลังที่เป็นทางเข้าทางศาลเจ้านะครับ วันนี้ผมมาเข้าทางศาลเจ้านะครับ เพราะมีลานจอดรถนะครับ ให้จอดได้กว้างขวางนะครับตอนนี้นะครับในงานโฮมกันนะครับของอำเภอกันทรลักษ์นะครับ โดยคุณกวางไตรสุรีนะครับไตรสรณกุลนะครับ เป็นผู้จัดงานนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ซึ่งในงานโฮมกันนะครับ เนื้อหาในงานก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบเมืองกันทรลักษ์นะครับที่อยากให้เป็นนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยนะครับ ทั้งเทศกาลดนตรีต่างๆนะครับ ทั้งอินดี้โฟล์กแจ๊สนะครับ แล้วก็จะมีนะครับเรื่องของกาแฟนะครับ ซึ่งก็จะจัดโซนนะครับเป็น Coffee นะครับ Culture Zone นะครับ แล้วก็ภายในงานก็จะมีเรื่องของคราฟเบียร์นะครับ แล้วก็อาหารท้องถิ่นครับผลิตภัณฑ์โอท็อปต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีนะครับในส่วนของงานแสดงนะครับ ศิลปะและวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับ
แดดร้อนพอดีเลยเนาะ
แล้วก็จะมี
ได้ขายอยู่อ่ะ
กิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆ มากมายเลยนะครับ ทั้งออกแบบสินค้าท้องถิ่นนะครับ แล้วก็เปิด แนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็จะมี กิจกรรมนะครับเวิร์กช็อปการอบรมการตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆอีกมากมายเลยนะครับในเรื่องของ
มาจากไหนเนาะเนี่ย
Networking Zone นะครับเปิดพื้นที่พูดพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็สร้างเครือข่ายระหว่างผู้ประกอบการแล้วก็
อันนี้หมออาวุธ
ผู้เชี่ยวชาญนะครับร่วมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ซึ่งในงานโฮมกันครับก็จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองมีนาคมนะครับ
ไทย น่ากินเนาะ
ช่วงระยะเวลาจัดงานคือบ่ายสามถึงสามทุ่มนะครับ
เดี๋ยวขากลับ
ที่สวนสาธารณะนะครับหนองกวางดีดนะครับ
เดินดูก่อนครับ
จัดช่วงเย็นนะครับหลังจากที่แดดเริ่มอ่อนนะครับ ก็จะมีลานให้นั่งนะครับ มีโซนร้านอาหารนะครับ มานั่งสามารถมานั่งเล่นได้นะครับ แล้วก็หาซื้ออาหารได้ ในงานก็จะจัดเป็นระยะเวลา สอง วันนะครับ ซึ่งสวนสาธารณะนะครับหนองกวางดีดนะครับ ก็จะเป็นสถานที่ออกกำลังกายนะครับของคนในชุมชนนะครับ ก็จะมี เส้นทางวิ่งนะครับ แล้วก็มีสวนพักผ่อนเป็นสวนหย่อมนะครับ
บึกก็สิบบาท
แล้วก็ ตรงกลางก็จะเป็นสระน้ำนะครับ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะครับ อยู่ใจกลางชุมชนนะครับ เป็นสถานที่ที่ทุกคน
เดี๋ยวผมยางมาก่อนครับเดี๋ยวผมกลับมา
เป็นเจ้าของนะครับ เป็นสวนสาธารณะของทุกคนนะครับ สามารถมาใช้พื้นที่ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้นะครับ
อ๋ออันนี้มันคือสีเหลือง
ในส่วนของบ่าวต้นนะครับก็จะพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะครับ
ใส่ใส่ขี้เหม็น
ก็ไม่ว่ากันเนาะ ก็ไปติดตาม รับชมรับฟังกันได้ครับ
ไก่ย่างสูตรไหนน้อเนี่ย
ครับผม
อ่าไก่บวบ
โลร้อยสี่สิบครับครึ่งตัวก็ขายนะครับ
อ๋อครึ่งตัวขาย
ครึ่งตัวก็ขายครับผม
<laughs> อ๋อโอเค ขายอะไรเนาะไก่ใต้น้ำโอ้
ค่ะ
อันเดียวกันไก่อึบน้ำบ่
แม่นค่ะ อันเดียวกันเลย
ขายอย่างเดียววะครับเนี่ย
มี
มีอะไรบ้างเนี่ยอ๋ออันนี้กล่องกี่บาทเนาะเนี่ย
ราคาห้าสิบบาท ทุกอย่างเลยค่ะ
ห้าสิบบาทหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อควรน่ากินกรอบๆไก่ใต้น้ำอ๋อเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่บ่เนี่ยไอ้อะโวคาโดป่ะ
มีค่ะ
อ๋อยังมีขายนะ
ค่ะยังมีค่ะ มันจะ
บ่
มันจะเป็นแบบพันธุ์ออกมาแต่ละพันธุ์แต่ละรุ่น
อันอันนี้รับมาจากไหนครับเนี่ย
อ่าจะซื้ออยู่ตรงหน้าตลาดเพชรธานีเขาจะสั่งมาเป็นลัง
ประชาสัมพันธ์นะครับมี
บอก
เขาก็ไปซื้อย่อยเอา
ผู้เก็บ กุญแจ
อืมผมนึกว่ามันหมดไปแล้วไง
รถจักรยานยนต์นะครับ
เห็นเอายังมีขายอยู่
ได้นะครับ
ศูนย์สามสี่หมดไปแล้วอันนี้จะมาพื้นเมืองค่ะ
เป็นของผู้ใดนะครับติดต่อรับที่กองอำนวย
บ่ครับ
ค่ะ
การทางด้านขวาของเวทีนะครับ
พอหมดรุ่นนี้ปุ๊บก็จะเป็นบูธเจ็ด
บริเวณรถสีส้มนะครับ
จะสลับกันมา
อ๋อขายขายเบิดปีขาย
ติดต่อได้ที่กองอำนวยการ
ขายตลอดปี
ทางด้านขวาของเวทีนะ
ค่ะ
อ๋อ
ครับ ลักษณะกุญแจเป็น
บ่บ่รู้จักเดะนึกว่ามันเป็นแค่ช่วงเป็นฤเป็นฤดูของมัน
สีเหลือง นะครับ นะครับเดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านไม่ได้นะครับติดต่อได้ที่กองอำนวย
มาจากเอ่อนอกน้ำในประเทศเขาน้ำ
อืม
การครับ ขอบคุณครับ
อันนี้พันธุ์อะไรสีออกเป็นม่วงๆพันธุ์พื้นเมืองบ่
อ่าพื้นเมืองจ้ะ จ้ะมันจะมีชื่อของมัน
อืม
ตัวหนึ่ง
อร่อยบ่เนี่ยพันธุ์นี้
อร่อยค่ะ
ขายโลเท่าไหร่เนี่ย
โอ้อันนี้ซื้อเข้ามาโลโลละร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่ห้าโอ้ได้อยู่เนาะ
ข้าวขาหมูกะปิค่ะ จีนน้ำเงี้ยวทานได้เลยนะคะ มีกล่องให้นั่งทานได้
อ๋อ มันมันสะสะดุดแพ็กเกจนี่แหละแพ็กเกจสวย
ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่ อันนี้คือน้ำยา แล้วก็ช้อนส้อมพร้อม
อ๋อน้ำยา
เนี่ยค่ะ น้ำยาน้ำเงี้ยว
อ๋อ
ค่ะ น้ำยาที่กินคู่กับขนมจีนมีช้อนส้อมไข่พะโล้ก็มีค่ะ
ผมนึกว่าไข่พะโล้
อันนี้มันมันมาจากขาหมูก็เลยตักขาย <laughs> สามสิบบาท
อ๋อกินกับกินกับข้าวปุ้นได้คือกัน
แต่ข้าวขาหมูกล่องละ คะ
กินกินกับไอ้นี่ได้กินกับขนมจีนได้
ได้ค่ะ กินได้หมดเลยมันตัดมันตัดเลี่ยนตัดหวานมันจะอร่อยเลยค่ะ
อืม
นั่งกินใน
ผมไม่เคยกินเลย
แต่นี้ได้ เพราะว่ามีช้อนส้อมให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีผักกาดดองให้แก้มแล้วก็กระเทียมเจียวด้วย ถ้าลูกค้ารับก็ตักให้เลย
อันนี้เขายังไม่เปิดงานเนาะ
เปิดแล้วค่ะทานได้แล้วค่ะ
ใช่ไหมเปิดแล้วบอก อ๋อ
ทานอะไรรอได้เลย เปิดงานไปแล้ว
ดนตรีเขาจะมาตอนไหนเนาะรอดู
ดนตรีเห็นมาตอนเริ่มต้นแล้วนะคะบ่ายสองแต่ว่าอันนี้เขาพัก
เอ้า
แต่ว่าป๊อปปองกูลเขาบอกว่ามาสองทุ่ม
ไม่ได้ กลางคืนไม่มาบอก
เขาบอกป๊อปปองกูลมาสองทุ่มค่ะมีมีมีการแสดงค่ะ
บอก พรุ่งนี้เป็นอุ้งอิงบอกพรุ่งนี้
ใครนะคะ
พรุ่งนี้อุ๊เอยอุ้งอิงบอกอุ้งอิงเพชรบ้านแพง
เออไม่แน่น่าจะค่ะวันนี้ป๊อป
เพราะว่ามีมีสองคน
ค่ะค่ะ น่าจะใช่ค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ย
มีอยู่ครับ
ป๊อปมา
วางมานี่ไปด้วย
ซาลาเปา ลูกกี่บาทเนาะซาลาเปา
ลูกละสิบบาทค่ะ
หกสิบบาท
มีไส้ถั่วแดงกับหมูสับค่ะ
โอเค
ร้อนเลยค่ะแป้งนิ่ม
เดี๋ยวขากลับก่อน <laughs> ผมชอบกินครับ
โอ้ ได้ค่ะลูกละสิบบาทหมูยอก็ทำเองนะคะหมูยอกันทะลักค่ะ
หมูยอ
หมูยอแม่เล็ก
หมูยอ อันสามห้าเนาะ
ค่ะไม่ผสมแป้งนะคะเนื้อล้วนเลย
โอเคโอเคครับเดี๋ยวผมกลับมาครับ โอ้ยแมงแนวมังเนี่ย เพิ่นมีไอ้เพิ่นมีเบียร์ขายบ่เนี่ยในงาน เพิ่นขายเบียร์นำอยู่วะ
ขายอยู่ฝั่งทาง โน้นมั้งไม่แน่ใจอะค่ะ
ผมเดินหาเบียร์ครับ เจ้าเห็นบ่
หนูยังไม่เห็นเลยเพราะว่ามาทาง
เบียร์ครับเบียร์ศรีสะเกษ มีบ่ สรุปว่าเห็นบ่ อันผมอยากลองชิมเบียร์ไอ้ศรีสะเกษนั่นนะ เบียร์ที่เราของศรีสะเกษเรานั่นนะ เป็นแพ็กเกจของศรีสะเกษ
ยังไม่เห็นมีลงไหมเบียร์ศรีสะเกษยังไม่เห็นลงนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามัน ของสินค้าโอท็อปเขาจะมาลงไหม
อืม น่าจะมาลงนะงานใหญ่อยู่นะ <laughs> อยากลองซิมเบิ่ง
ทาง ต้องทางโน้นนะคะ ทาง กลุ่มแม่บ้าน
ถ้ามีเบียร์ในแนวนี้ราคาดีเลยแนวกับแกล้ม แนวมันๆตัด
ครับ
โอ้มีแพ็คเป็นกล่องเลยบอกครับเนี่ย
ใช่ครับแพ็คเป็นกล่องกล่องละสาม
ขายยังไงเนาะ
กล่องละสามสิบห้าครับสามกล่องร้อยครับลูกชิ้นก็สามห้าครับ
กล่องสามห้า ขายขายขายเป็นสามกล่องร้อยเลยบ่
ใช่ครับ ไม่กล่องเดียวก็เป็น
มีอะไรบ้างเหมือนเป็นกันไหมเนี่ย
อะไรนะฮะ
มีอะไรบ้างเนี่ย
ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวคลุกครับอันเนี้ย
อ๋อก๋วยเตี๋ยว
ใช่ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวคลุกแล้วก็ลูกชิ้นลูกชิ้นจะเป็นลูกชิ้นทำเองนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวคุกคือเราเอาไปถึงบ้านแล้วก็
ก็ทานได้เลย ใช่ครับ
มีน้ำยาอะไรให้
อ๋อไม่ครับจะมีการคลุกเรียบร้อยแล้วลูกค้าสามารถพร้อมทานได้เลยครับ
กินแห้งบ่
ใช่ครับ <chuckles> หรือเรียกเรียกง่ายๆก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับ
ฮะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิม
ใช่
เดี๋ยวกลับมาเอาเนาะ
ครับผม
ครับ
กล่องละสามสิบห้าบาท
ครับ อันนี้คือพร้อมทานเลยเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้แบบซื้อกลับบ้านหรือว่าให้ต้มเลยพร้อมทานเป็นถ้วยเลยก็ได้ค่ะพี่
เสร็จเรียบร้อยเลย
แมนค่ะ
อืม โอ้ยมีที่นั่งด้วย ถ้ามีดนตรีพอดีแล้วเนาะ
ค่ะ
นั่งกินตอนนี้มันยังร้อนอยู่
แรงมีดนตรีใช่ค่ะเย็นๆลูกค้าน่าจะเยอะ
ยังไม่ไม่น่านั่ง อีกสักพักแหละครับ
ค่ะ
ร้านนี้ชื่อแปลกจังเนาะน้ำชงตากระยายคืออะไรครับ
ค่ะน้ำชงตากับยายนะคะ น้ำชงร้านน้ำชงตากับยาย
อ๋อเป็นชื่อร้านตากับยาย
เป็นชื่อร้านตากับยาย
เรา รับช่วงต่อปะ
ทำเองค่ะ
ทำไม
แต่ชื่อแบรนด์ตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
ทำไมทำไมชื่อเอตากับยายครับ
ชอบ สะสมของ ก็ ตากับยายก็คือมาจากเรา มีลูกมีหลาน แล้วทีนี้หลานเราก็เรียกตาคุณยาย
เรียกเรียกตายาย
เออก็เลยเอาตามหลานเรียก
ผมนึกว่ารับมรดกมา
<laughs>
<laughs> ของตากับยาย
ค่ะน้ำ ตากับยายก็เป็นตาเป็นยายแล้วก็เลยอ่ะเอาตามหลานเรียกตากับยาย
อันนี้คือทำเองทั้งหมดนะครับ
ทำเองทั้งหมดค่ะ
มีน้ำอะไรบ้างครับ
ว่า อ่ามีกาแฟ มีชาไทยมีนมสดมีโกโก้มีชาเขียว มีนมสดมีเผือก
อุ้ย
ค่ะมีชามะนาวค่ะ
โลโก้น่ารักด้วย
มีนมชมพู เก้าเก้าอย่าง
เก็บได้นานไหมครับ
เก็บได้นานค่ะ
หมายถึงว่าถ้าถ้าเราซื้อไปเนี่ยเข้าตู้เย็นก็
สองอาทิตย์ขึ้นไป จะได้ค่ะเพราะว่า
เวลาไหนก็กินได้เนาะเอามากินได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใส่ใส่ตู้เย็นได้ค่ะเพราะว่าทดสอบแล้วอยู่ได้นาน
เก็บได้นานอยู่เนาะ
เก็บได้นาน
ขวดกี่บาทครับ
ใส่ตู้เย็น ถ้าเป็นขวดไม่ใส่น้ำแข็งไม่เอาน้ำแข็งยี่สิบค่ะ
ขวดละยี่สิบ
ค่ะยี่สิบแต่ถ้าใส่น้ำแข็ง
น่ารัก
ถ้าใส่น้ำแข็ง ยี่สิบห้า ถ้าเป็นขวดขวดยี่สิบ ลองดูไหมคะขวดนึงก็ได้
อ๋ออยู่นี่เดี๋ยวจะได้ <laughs>
ลองชิมไหม
อันอันคล้ายๆกับแฮมเบอร์เกอร์เพียงแต่เปลี่ยนจากขนมปังเป็นเครป เชิญค่ะเชิญค่ะเครปอร่อยที่สุดในโลก
อะไรนะครับ
เครปที่อร่อยที่สุดในโลก
อืม
ในโลกอร่อยที่สุดในปัตตภี
ใช่ไหม ทำให้ผมอยากชิมแล้วนี่
ได้เลยค่ะ
เอาอะไรล่ะพี่สุ
เดี๋ยวขากลับ
อ่ามาเลยนะคะมาเลยนะมีหลายแบบ
เดี๋ยวขากลับออกมา มีอะไรบ้างครับ
อ่า
ทุกตัวเอามวยเมนูมาเสียเพิ่นเบิง
หลายอย่างค่ะ เป็นของเขาสองแผ่นนะคะแบบเดียวกัน
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเมนูให้ดู อันนี้ขนมเนี่ยขนมสิบบาทค่ะชิมได้
ทำเองป่ะครับนี่
ทำเองค่ะทำเอง
อันไหนชิมได้พี่ต่าย
โลโก้สวยเลย
อาจจะซื้อแล้วชิม
ได้หมดเลยพี่จ๋าไม่เอาผัก เอ้ยแม่ค่ะ
ซื้อแล้วชิมถ้าไม่อร่อยคืนเงิน
จะเอาอะไรล่ะ
นี่นี่นี่ค่ะนี่เมนู
โอ้เครป
ค่ะ นี่นี่เป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์เลยเนี่ยทำแบบทำแบบเป็นไส้เค็มมีหมูหยองปูอัด
ฉุดฉุดฉาดมาก
สาหร่ายเอออร่อยมากนะคะ เนี่ย ถ้าไม่อร่อยยินดีคืนเงินเสร็จแล้วก็จะตาเขียวปัด
ตาเขียวยังไข่อยู่ อย่างจะถือกำปั้นนี่เหรอ
อีหลีแสบอีหลี สื่อก่อนสื่อก่อนยัดไป
อันอันละกี่บาทเนี่ย
แล้วแต่ค่ะขั้นต่ำสามสิบนอตุก
แล้วแต่ แล้วแต่ไส้บ่
ค่ะ
อืม
แมนขั้นต่ำสามสิบ
โอ้ยอันนี้อันนี้คือไส้
แมนค่ะแมนไส้หวานไส้เค็ม
เลือกเอา อืม
จดด้วยนะคะ จดด้วยนะคะ
จดด้วยค่ะแม่ค้าถึงจะจำได้
อ่าจะเอาอะไรล่ะ
ใส่ผักไหมนี่
ไม่ค่ะ
เออ
ไม่เอาแค่ผักขม
อ่าไม่เอาแค่ผักโขมเนาะ
โอ้อันนั้นผักขม
เออ
แป๊บนึงนะคะ
เอาแก้วขมิ้นแบบสุกของหนูเท่าไหร่คะ
เขียว
อ่า
แก้วขมิ้นแบบ
ๆหลีกทางให้ลูกค้าก่อน
ค่ะค่ะเดี๋ยวมานะคะ
ครับ โอ้ไส้
ใส่ครับ
ไส้อะไรครับ
ไส้อ่อนครับใส่ไข่ครับ
อ๋อ เพิ่งเคยเห็นไส้อั่วไส้ก็
ฮะ
เพิ่งเคยเห็น ไส้อั่วไส้ไข่อะ
ไส้อ่อน
ไส้อ่อน
ครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไส้อั่ว
ไม่ใช่ครับไส้อั่วจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับเป็นหมูต่างหากอันนี้เป็นไส้อ่อนครับ
เออ อันนี้ไส้อ่อน เพิ่งเคยเห็นนี่นี่ไส้อ่อนไส้ไข่
ผมขายแต่อยู่ในเมืองครับผมไม่ค่อยได้ขายอยู่
ขายอยู่เมืองกันทรลักษ์นี่บ่ครับ
ไม่ครับในอุในตัวอุบลตามคอนเสิร์ตตามงาน
อ๋อ
ผมถึงขาย
อันนี้มาไกลเลยบ่มาแต่อุบลพุ่นบ่ มาไกลมากเลยครับ เป็นตากินอะไร
มา มาหาเหรียญไปสลับ มาลองดูลองเบิ้งคือบอ
ปกติอะได้ขายอยู่เนาะขายดีเนาะ
แม่นครับ
อืม
ออกแต่งานอย่างเดียวเลยครับผมบ่ได้ขายบ่ได้ขายตลอด
ถ้ามีงานจั่งใดออกมา
อันนี้มากับน้องซ้ำมาเล่นบ้านญาตินะครับซ้ำมาเล่นครับ
แต่วันนี้คือวัตไอ้วัตถุดิบเนี่ยเราเตรียมมาแต่บ้านบ่
ถูกครับ เตรียมมาครับผม
สุดยอดเลยครับ อุ้ยมีหลายแนวเท่านี้
ครับสองอย่างครับ